สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะนี่ก็จะมาสอน tutorial โปรแกรม Format Factory กันนะคะผมที่เราจะมาบอกกันก่อนเนี่ยโปรแกรม Format Factory เนี่ยก็เป็นโปรแกรมแปลงไฟล์โปรแกรมหนึ่งนะที่ดีนะที่ผมก็ใช้อยู่บ่อยๆนะ ก็เราจะไปดูหน้าตาโปรแกรมกันเลยนะ
Her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair,
ไม่ใช่
falls perfectly
ซอฟต์แวร์ นะคือหน้าตาโปรแกรมนะ ก็ปิดไปก่อน แล้วก็รอสักครู่ครับ นะตอนนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่คือหน้าตาของโปรแกรมนั่นเองนะนี่ก็เปลี่ยน skin ได้เปลี่ยน skin นะอันนี้ก็เป็นพอเราเปิดมาครั้งแรกมันก็เป็น skin แบบ เทาๆเลยนะเป็นลักษณะอย่างนี้นะแล้วผมก็เปลี่ยน skin เป็นหินภูเขาไฟอะไรเนี่ย แล้ววิธีการแปลงไฟล์เนี่ยมันก็จะมีแบบหลายแบบนะจะเป็นไฟล์ของวิดีโอเสียงรูปภาพนะแต่สองอันนี้ไม่ยุ่งนะผมไม่ค่อยได้ใช้นะเราจะพูดถึง3ตัวนี้กัน วิดีโอ สำหรับแปลงวิดีโอให้ไฟล์มันเล็กลงนะ อันนี้ก็เป็นเสียง นะเป็น MP3 อะไรอย่างงี้นะรูปภาพ ก็ อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจะ เอาคลิปสอน แล้วก็ต้องการคลิปไหนนะแล้วก็ลากคลิปนั้นเข้าไปนะส่วนเกมอีฟอย่างงี้ลากเข้าไปแล้วเราก็จะถามว่าจะแปลงเป็นอะไรดี MP4 AVI M ไอ 3GP อะไรเนี่ยนะฮะผมก็เป็น MOV นะฮะที่ผมใช้บ่อยๆนะแล้วก็เริ่มกดเริ่มนะฮะ กดเริ่มไปนะแต่ผมยังไม่กดนะแล้วก็สมมุติเราแปลงไฟล์อยู่นะแล้วเราต้องการปิดเครื่องหลังจากแปลงไฟล์ปกติแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นะหลังแปลงไฟล์ปิดคอมพิวเตอร์ก็อย่างนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากสำหรับโปรแกรมนี้นะฮะ